ข้อสอบคัดเลือกโอลิมปิกครับ มาดูกัน อันนี้ลักษณะของมันเป็น1กับ2บวกกับ cos พายส่วน 20 แล้วเพิ่มเป็นอะไรครับ เป็น3พายส่วน 20 แล้วก็เพิ่มเป็น9พายส่วน 20 แล้วก็เพิ่มเป็น 27พายส่วน 20 นะฮะ ข้อนี้มันจะมี 2 ลักษณะครับ ก็ใช้มุม 2 เท่าหรือไม่ก็ 3 เท่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ สูตรนี้นะครับ ข้อนี้เราจะใช้ได้เราต้องรู้กฎของไซน์3เท่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากระจายสูตรให้ดูก่อนนะครับไซน์ 3a ก็ใช้สูตรนะครับ3 4 3 นะครับ โอเคนะ3 3ไซน์ a นะครับ ใช้สูตรกองหลังลบด้วย 4 เท่านะครับ ของไซน์ยกกำลัง 3a นะครับ ข้อนี้เราจะใช้วิธีการดึงตัวร่วมนะ ดึงไซน์ออกมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ดึงไซน์ออกมาไซน์ a อันนี้ 3 ลบกับอันนี้ 4 คูณไซน์กำลังอะไรฮะกำลัง 2a นะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นตัวนี้นะครับเราจะต้องจะกระจายให้มันเป็นอะไรทำให้เป็น 2 เท่านะครับทำให้เป็นมุม 2 เท่านั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็นะครับอันนี้เป็นเลข 2 นะครับ 3 เกิดจาก 2 กับ 1 บวกกันใช่ไหมเดี๋ยวเรา 1 บวกกับ 2 แล้วกันนะครับ 3 เกิดจาก 1 บวก 2 นะครับ แล้วก็ลบอะไรครับ ลบ 4 ไซน์ยกกำลัง 2 มุม A นะครับ อันนี้เป็นการพิสูจน์สูตรนะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็จะได้1นะฮะบวกกับอันนี้ดึงตัวร่วมนะฮะ2กับลบ4นะครับ ก็ดึง 2 มาก็จะเหลือ 1 ลบด้วย2นะครับไซน์อะไรฮะไซน์กำลัง 2 มุม A ไปนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นไซน์ A นะครับโอ้โหนะฮะสนุกสนานนะฮะแล้วจากนั้นนะครับก็นะครับ เดี๋ยวเราจะตัวนี้สูตรอะไรฮะ1ลบ2ไซน์กำลัง2นะฮะมันคือ cos 2เท่า cos 2เท่ามีทั้งหมด 3 สูตรนะฮะอาจจะเป็นอะไรนะฮะ2 cos กำลัง 2 a ลบ1หรือ1ลบ2ไซน์กำลัง2ก็ได้ นี่คูณ 2 บวกกับ1นะครับ แล้วก็คูณไซน์นะฮะโอเคไหมอันนี้จะเป็นไซน์ 3a นะครับ เป้าหมายคือจัดให้เป็น1กับ2ให้ได้ทำไงดีอะก็เดี๋ยวย้ายไซน์มาหารครับ ก็เลยเป็นไซน์ 3a นะครับ หารด้วยไซน์ a นะครับ เท่ากับ 1 บวกกับ 2 คูณกับ cos 2a ไปนะครับจากนั้นนะครับเราต้องการให้มันเป็นให้มันมี1กับ2ใช่ไหมแล้วข้างหน้าไม่มี2นะครับเราก็จัดการหาร 2 ตลอดนะครับ จากสมการนี้นะครับเราก็หาร 2 ทุกตัวครับหาร2 2เติมไว้ตรงนี้นะฮะหาร 2 นะครับ มันก็จะกลายเป็น1ส่วน2นะ2หาร อันนี้ 2 ตัดไปเหลือ cos 2 เท่านะครับอันนี้จะได้เป็น sin อะไรฮะ sin 3a หารด้วย2 sin a ครับ อันนี้คือสูตรนะครับ ที่จะมาใช้ในข้อนี้ตัวที่เราเจอก็คือ cos อะไรครับ cos 2a นะตัวนี้เนี่ย cos 2a ตัวนี้ เราต้องหา a ให้ได้ก่อนนะครับงั้นนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็น 2a ใช่ไหมมันเป็น 2a นะครับ ก็จะหามุม a ก็เอาพายส่วน 20 นะฮะหารอีก2นะครับก็จะกลายเป็นพายส่วนอะไรครับพายส่วน 40 นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะนี่คือมุม a ของอันแรกนะครับก็คือพายส่วน 40นั้นข้อนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับไซน์อะไร ไซน์ 3a นะฮะก็เป็นไซน์3เท่าของพายส่วน 40 หารด้วย 2 เท่าของไซน์อะไรครับไซน์มุม a ก็คือพายส่วน 40 ไปนะครับนี่คือตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 ก็หามุม a เหมือนกันครับอันนี้ก็ หาร2นะหาร2มุม a เราคืออะไรครับเป็น3พายส่วน20หาร20ก็เป็น20หาร2เป็น40อันนี้เป็น9พายส่วน40อันนี้เป็น มุม a เป็นเท่าไหร่27พายส่วน40นะครับ นะแต่ละมุม a ก็จะไม่เท่ากันนะครับของมันนะฮะ โอเคเมื่อพอเข้าใจแล้วนะครับก็กระจายเลยครับเป็นไซน์อะไรฮะไซน์3เท่า3 3เป็น9นะครับ9พายส่วน40หารด้วย2ไซน์อะไรครับ2ไซน์3พายส่วน40คูณกับอันนี้นะครับข้างล่างก่อนก็ได้เป็นไซน์ a ธรรมดาก็เป็น9พายส่วน40ข้างบนก็เป็นไซน์3เท่า3 9 27นะฮะ27พายส่วน40นะครับคูณกับอะไรตัวนี้ก็กลายเป็นนะครับข้างล่างเป็นไซน์อะไรฮะ2ไซน์มุม A นะฮะ27พายส่วน40นะแล้วก็ข้างบนก็เป็นอะไรครับไซน์3เท่า3คูณ27ก็เป็น81พายส่วน40ไปโอ้โหนะฮะ อ่ะเมื่อเราใช้สูตรแล้วนะฮะเสร็จแล้วนะ จากนั้นเราก็ดูครับว่ามันมีตัวไหนที่สามารถที่จะตัดกันได้ไหม มีครับตัวที่เหมือนกันคือตรงนี้ไซน์3พายเนาะตัดไป ไซน์9พายตัดไป ไซน์27พายตัดไป ข้างบนก็จะเหลืออะไรครับข้างบนจะเหลือ ไซน์21พายนะฮะส่วนด้วย40ส่วนข้างล่างก็จะเหลืออะไรครับ2กี่ตัวครับ2ประมาณ4ตัว2 2เป็น4 4 4 16หาร16แล้วนะฮะ คราวนี้เราจะมาหาว่าเฮ้ย อ๋อเหลือไซน์อะไรฮะไซน์พายส่วน40ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งคิดครับว่าเฮ้ยไอ้ไซน์ตัวนี้ นะมันหาจากอะไร มันเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะ ถ้าเอา40เนี่ยไปหาร81ประมาณเลข2เนาะจริงๆแล้วมันคือไซน์อะไรฮะ ไซน์2พายนะฮะมันเป็น2เท่านะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพายส่วน40ไหม ลองเช็คดูนะฮะอันนี้เอา40มาคูณกับ2ก็เป็น80บวกอีก1ก็เป็น81โอเคถูกต้องแล้ว หารด้วย16คูณกับไซน์พายส่วน40นะฮะ อันนี้เป็นมุม 2 เท่าครับนะหลักการของมุม 2 เท่าคืออะไรครับ ถ้าครบ 1 รอบคือ2พายใช่ไหมเกินมาเท่าไหร่ก็บวกเป็นเซตาก็นี่จะเป็น2พายบวกเซตาก็จะกลายเป็น quadrant 1ธรรมดานะครับงั้นไซน์2พายบวกกับเซตามันก็จะกลายเป็นพายเซตาแหละก็เลยได้ไซน์อะไรฮะได้ไซน์พายส่วน 40 หารด้วย 16 นะฮะหารด้วย 16 คูณกับไซน์ พายส่วน 40 นั่นเองนะครับงั้นข้อนี้มันก็ตัดกันไปปังปังเหลือ 1 นะครับงั้นข้อนี้เลยตอบอะไรครับ1ส่วน 16 ไป